เอ้ยว่าไงอ้วน เอ้ยอ้วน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  อ้วนอ้วน จริงจ้ะจริงจ้ะจริงจริงจริงจ้ะจริงจ้ะจริงจริงไอ้อ้วนว่ายังไงยังไงไงไง เอ้ย อ้วน อ้วน จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อ้วน
คุณพี่ขา
อ้วนจ๋า
เราไปตรงนู้นกันดีกว่านะคะ เวียเตรียมที่ไว้แล้วค่ะ
อืม อืม อ้วนทำอะไรลูกดูโทรทัศน์เหรอ
เมื่อบ่ายนี้ฉันร้องไห้เสียน้ำตาไปมาก แต่ความรู้สึกของฉัน กลับเต็มตื้นแห่งความสำเร็จ ฉันทำให้วิญญาณของแม่เกดสมหวังแล้ว วัชราพันธ์ ยังคงยืนยง อยู่ต่อไป
จริงจ้าจริงจ้าจริงจริงอืม อืม สวัสดีเตียหน่อยลูก จริงจ้าจริงจ้าจริงจริง ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อ้วน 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 ฮะอะไรลูกอ้วนจ้า จ้าอ้วนจ้า
คืนนี้ฉันน่าจะมีสุข
อืม
ทั้งกาย และใจ
อืมจ้าอ้วนจ้าอ้วนจ้า
ความรู้สึกของฉัน หัวใจของฉัน ถึงได้วุ่นวายสับสนนะ ทำไมเราจะต้องไปพะวงกับเขาด้วย
เออ
ชีวิตของเรา ต้องดำเนินต่อไปได้ หัวใจของเรา ต้องบังคับไว้ อย่าให้มันตลอดไปมากกว่านี้
อ้วนอ้วนไง อ้วน
ไง
อ้าย
ไม่มีใคร
หาวเลยอ้วนหาวทำไมง่วงแล้วเหรอลูกง่วงเหรอ
สนกัน
อ้วนจ๋าอืม ว่าไงลูก กิ้ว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 